อย่าลืมนะคะทุกคน ฝากกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กช่องนี้ด้วยนะ พร้อมกันแล้ว ไปดูกันเลย สวัสดีนะคะทุกคน มาพบกับวินนี่กันอีกแล้วนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ เราเนี่ยจะพาไปเสี่ยงดวงนะคะ ในงบประหยัดนั่นเอง เสี่ยงดวงในที่นี้นั่นก็คือ ชุด ultimate เข้าใหม่ ชุด ultimate เข้าใหม่ตรงนี้นะคะ ชื่อว่า Martial Master เออเอ่อไป search ดูนะ เหมือนจะแปลว่าต้นแบบการต่อสู้นั่นเอง พร้อมกันแล้วนะคะ ไปดูกันเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะตรงนี้ นี่เลยโอ้ ชุดเท่มากๆเลย เดี๋ยวเรานะคะ มาดูในส่วนของของรางวัลนะคะ ในการสุ่มแบบประหยัดนั่นเองนะคะ ตรงนี้ สิบ ยู ซี ครั้งแรกของวัน โอ้โห เท่มากๆเลย โอ้ย ทุกคนเห็นด้วยไหมว่าบทเท่มากจริงๆนะชุดเนี้ย แฮ่ ออกแนวปรมาจารย์กันเลยทีเดียว นี่นะคะ ความแตกต่างในสองเพศนะคะ ตรงนี้ ถ้าเป็นตัวผู้ชายนะคะ ทุกคน อ่า เขาก็จะเปิดอกใช่ไหม ร่างเขาก็จะใหญ่นิดนึง แต่ถ้าเป็นตัวผู้หญิงนะคะ ตัวก็จะเล็กลงมานิดนึง แต่ก็จะแบบว่ามีซับในอะไรแบบนี้นะคะ ก็ให้ดูมีความแบบเรียบร้อยแล้วก็ไม่โป๊นั่นเอง ตรงนี้นะคะ ในส่วนของชุดแล้วก็ส่วนของหัวเนาะตรงนี้ นักป่าสีเงินนะคะ บอกเลยว่าชุดเท่มากๆเลย นี่ชุดนักป่าสีเงิน เท่สุดๆไปเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ นอกจากชุดที่จะมีให้สะสมนะคะ ในส่วนของสกินปลาเก๋า นี่ skin กระเป๋านะคะ นักป่าสีเงิน อู้ชอบกระเป๋าอะดูเล็กดีจังเลย แต่กระเป๋าสามโคตรใหญ่เลย อ่ะ แล้วก็ในส่วนของอันนี้นะคะ อัญมณีนักสู้ ตรงนี้นะคะ สามารถเอาไว้แลกของได้นั่นเอง แล้วก็อันนี้นะคะ บอร์ดไฟฟ้านักป่าสีเงิน นี่ ดูความแบบเอ้ย เหมือนปีกนกใดๆเอ้ย อันนี้นะคะก็จะติดหลังเราตอนที่เราโดดร่มนั่นเอง เท่มากๆ ก็มีแบบว่า เอ่อ ชั่วคราวนะคะ แล้วก็ถาวรเนาะ แล้วก็นี่นะคะ วัตถุดิบสำหรับการอัพปืนนั่นเอง แล้วก็ skin เอ็ม โฟร์ Silver Guru นะคะ หรือนักป่าสีเงินนั่นเองนะคะ ตรงนี้ โคตรสวยบอกเลยว่ารายละเอียดเขาดีมากๆ แล้วก็สีสเปนนะคะ แล้วก็ใส่คุมปองกล่องคลาสสิกนะคะ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราไปเจาะลึกในส่วนของ skin เอ็ม โฟร์ กันก่อนเนาะ นี่เลย skin เอ็ม โฟร์ แม่เดี๋ยวขอไปปรับกราฟิกให้สวยๆก่อนนะคะ เรียบร้อย กลับมาพร้อมกราฟิกที่สวยขึ้น มั้งนะ <laughs> นี่นะคะ นักป่าสีเงินนะคะ skin ปืนก็คือ Silver Guru นะคะตรงนี้แอบบอกเลยละเอียดเขาเยอะจริงๆ เอฟเฟกต์การกำจัดนะคะตรงนี้ โอ้โห เป็นควันแล้วก็มีฟ้าแลบแป๊บๆ เอ๊ะ เอ๊ะ ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บๆ มาดูรูปลักษณ์ข้างสูงกัน โอ้ มีรูปประคามาพันไว้ด้วย เห็นแล้วนี่นึกถึงชาไข่มุกเลย เอ๊ะ เราคิดถึงของกินเกินไปหรือเปล่า โอ้โห ทุกคนดู นี่ประกาศการฆ่านะคะ เท่มากๆเลย แล้วก็มีเอฟเฟกต์ในการยิงนะคะตรงนี้ ชวิงชิงควัง รูปลักษณ์ขั้นสูง หู ปืนมีควันด้วย ว้าว เท่เนาะ แล้วก็อันนี้ loot box นะคะ และสุดท้าย โมเมนต์เกียรติยศ โอ้โห วู้ มาดูด้านซ้ายนะคะตรงนี้ จำนวนรางวัลใน อ่า เรียกว่าจำนวนครั้งในการสุ่มรางวัลเนาะ นี่นะคะ ยี่สิบ ครั้งเราจะได้ในส่วนของ อ่า ที่ห้อยกระเป๋านะคะ สี่สิบ ครั้งนะคะ เราจะได้ในส่วนของกรอบรูปนั่นเอง แปดสิบ ครั้งนะคะ ได้ skin ระเบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ได้ในส่วนของวัตถุดิบในการอัพปืน และ สองร้อยห้าสิบ นะคะ ตรงนี้ได้ในส่วนของอัญมณีเนี่ย หนึ่งชิ้น สำหรับอันนี้นะคะ เอ่อ มีให้เราเนี่ยได้สุ่มประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆนะคะทุกคน อย่างน้อยอ่ะ ถ้าสุ่มครั้งแรกของวันเพย์สิบ ยู ซี ใช่ไหม เราก็จะได้ในส่วนของ เอ่อ นี่เลยจี้ห้อยกระเป๋าแน่นอนนะคะ ชัวร์ๆอืม ก็ไม่รอช้าตรงนี้ แวะสุ่มกันเลยไหม อุ๊ย ยัง มาดูตรงนี้กันก่อน อัญมณีที่เอาไว้ใช้ให้ลากนะคะ ต้องใช้จำนวนเท่าไหร่บ้างเนาะ ในส่วนของหัวเนี่ยใช้สามนะคะ ชุดใช้หก skin ปืนนะคะ เอ่อ เอ็ม โฟร์ up เนี่ยใช้สาม skin ปลาเก๋าใช้สองนะคะ อืม แล้วก็บอร์ดไฟฟ้า บอร์ดไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ใช้สาม แล้วก็ท้ายอัพปืนนะคะ หรือวัตถุดิบอัพปืนเนี่ยใช้หนึ่ง แล้วก็ท่าเนี่ยใช้หนึ่งเช่นกัน อลังการจริงๆนะท่าเขาเนี่ย อ่ะ มา สุ่มจริงจังละ พร้อมกันแล้วนะคะ โชว์เกลือไปหนึ่งที เอ้ย ไม่มีให้ลุ้นอะไรเลยเหรอ แบบออกมาแบบนี้เลยเหรอ เออ ห่อเหี่ยวเลย จบละ มาถึงก็เกลือโชว์จริงๆด้วยล่ะ เฮ้ย ก็ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพให้ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้กันด้วยนะคะทุกคน เฮ้ยอวยพรไม่เก่งจริงๆเลย บ๊ายบาย